เอาละหนึ่งสองสาม ปรบมือ เรียบร้อยโอเค ออปเพนไฮเมอร์
โอ้ stun เลยใช่
<laughs> take สองครับ
4Kings 2เราไปดูรอบ gala premiere มาฮะก็รอบสื่อแหละก็เมื่อวันที่
ฮะ
29 พฤศ
พฤศจิกา
ซันก็ดูภาคแรกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะฮะช่วย recap ภาคแรกหน่อยได้ไหม
ภาคแรกเป็นเหมือนการปูว่าสังคมในยุคนั้นยุคของเด็กช่างยุคของอะไรแบบนั้นอ่ะในช่วงเวลานั้นอ่ะมันมีอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นการตีกันการมีปัญหาของแต่ละสถาบัน
อือฮึ อือฮึ
<laughs>
สถาบัน
มีปัญหาของแต่ละสถาบันแล้วก็แบบว่าการที่มีปัญหาอย่างเนี้ยบางทีมันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันไม่มีใครรับได้หรอกนอกจากตัวแก๊งๆกันเองนะ
อ่ะ อือฮึ
แล้วตัวหนังเนี่ยผมรู้สึกอึ้งนะที่หนังเรื่องเนี้ย มันเป็น coming of age ให้ตัวละครในหนังเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการกระทำพวกนี้มันส่งผลต่อชีวิตนะต่อชีวิตประจำวันและครอบครัวคนอื่นๆที่อยู่ข้างหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันลึกขึ้นนะมันไม่ใช่แค่ตีกันตีกันตีกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ อ่านั่นคือหลังจากที่ดูภาคแรกจบไปก็คือรู้สึกกับมันอย่างนี้อือฮึนี่ก็ต้องบอกก่อนว่าในตอนที่มีโอกาสได้ไปดูภาคแรกก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอ่ะเรารู้สึกเลยว่ามันเป็นหนังที่ดีแหละ
ฮะ
ตามมาตรฐานที่หนังไทยมันควรจะเป็นน่ะก็คือแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราไปดูหนังไทยเว้ยเราเข้าไปดูแล้วเราจะแบบเฮ้ยทำอะไรวะ
อืม
ทำไมมันรู้สึกแบบมัน drop ลงใน way ของหลายๆอย่างแต่4Kings ภาคแรกมาปุ๊บมันเป็นหนังที่แบบจริงๆแล้วมันควรจะเป็นใน limit เนี่ยสำหรับหนังไทยหลายๆเรื่องเลยว่าถ้าเกิดทำให้มันได้ประมาณเนี้ยมันจะโอเคตอนนั้นรู้สึกแค่นั้นแต่ว่าเช่นกันมันก็ยังมีบางจุดบาง moment ที่รู้สึกเอ๊ะมันดูสอนเราเยอะไปหรือเปล่าเอ๊ะนี่มันละครคุณธรรมหรือเปล่าหรือบางฉากก็เฮ้นี่มันไทยประกันชีวิตเหรอเหมือนแบบมีอะไรอยากจะเล่าเขาก็จะแบบ
อืมฮะ ฮะ
พยายามจะใส่เข้ามาใส่เข้ามา
อืมฮะ
แล้วหลายๆซีนอ่ะมันเหมือนแบบเป็นซีนที่เหมือนจะจบในตอนตรงนั้นเหมือนหนังจะจบสรุปจบไปต่อเหมือนจะสรุปจบอ่ะไม่ใช่นี่ไปต่อ
อืม
แล้วในบางจุดน่ะก็ขยี้ขยี้ซะเยอะเลย
ฮะ
อย่างมีเราเคยคุยกันนอกรอบแล้วว่าบอกว่าเนี่ยจะติดซีนร้านจิ้มจุ่มมากเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเล่าอะไรอ่ะแต่แบบใช้เวลากับมันนานมากขยี้อยู่นั่นขยี้อยู่นั่นจนแบบ
จิ้มจุ่ม ยึกยักกันเนาะ
เรายึกยักจนเราแบบสักทีเหอะหรือคุณมีอะไรมากกว่านั้นสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรก็เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็อ้าวแล้วใช้เวลากับมันนานจังเลยอะไรอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่เห็นในภาคแรกแต่ถามว่าดูแล้วมันได้ความบันเทิงไหมเป็นหนังที่ดีไหมใช่มันก็เป็นหนังที่ดีนั่นแหละ
ฮะ ฮะ อืมฮะ ใช่
ซึ่งมันทำให้พอได้ไปดูภาค2ก่อนที่จะดูเราก็จะมีความรู้สึกกับมันว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละแล้วมันน่าจะไม่ได้อะไรมากไปกว่านี้แล้วคำว่าภาค2อ่ะยิ่งรู้สึกสงสัยด้วยซ้ำว่าคุณยังเหลือเรื่องอะไรจะให้เล่าอีก
อืมจะเอาอะไรมาเล่นวะ
ใช่
ฮะ
ซึ่งเขามีเว้ยซึ่งเขามีและดีด้วยไอเวที่เขาเล่าในภาค2ซึ่งดีด้วยเอาซันก่อนดีกว่าตอนซันดูภาค2ปุ๊บ
ฮะ ฮะ โอ้เปิดมาฉากแรกผมแบบเชี่ยอะไรเงี้ยแบบไม่
อืม
spoil แล้วกันแต่เป็นฉากแรกๆอะฉากแรกๆในช่วงแรกๆเลยอะ
อือฮึ อืม
รู้สึกว่าการใช้กล้องของเขาแม่งอินเตอร์ว่ะนี่หนังไทยจริงปะเนี่ย
อือฮึ
เลยนะใช้คำเนี้ยหนังไทยจริงปะเนี่ยมันเกรดสีกล้องอะไรแบบ อินเตอร์มากอะ
อือฮึ
ผมเชื่อเลยอะแบบแค่ตรงนี้ก็แดกขาดแล้วอะอะไรเงี้ยดูไปดูไปจนจบแล้วรู้สึกว่าผู้กำกับเป็นใครวะ
อืม
เหี้ยแม่งเก่งชิบหาย
อือฮึ อือฮึ
คือ รู้ได้ว่าเขามี taste อะไรกับการดูหนังของเขาเขามี taste ดูหนังอะแล้วเขาเอา
อือฮึ
taste นั้นมาใช้ กับหนังแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วเรารู้สึกว่าไอตอนที่ดูภาคแรกอะคือเปรียบเทียบกับภาคแรกเลยนะ
อืม
เราเห็นมุมกว้างอะบริบทของสังคมยุคนั้นแบบมุมกว้าง
อือฮึ
คราวเนี้ยเขาไม่เสียเวลาที่จะมาเล่าสังคมบริบทยุคนั้นแล้วอะเขาเจาะเป็นคนๆไปเลย
อือฮึ อือฮึ
งานภาพสเกลภาพตอนภาคแรกอะเนาะเขาจะใช้แบบงานภาพกว้างๆถ่ายกว้างๆเอาไว้รอบเนี้ย
อืม
close up อย่างเดียวเลย close up close up close up เจาะเลยเจาะตัวละครเจาะตัวละครเจาะตัวละครไม่ต้องพูดถึงสถาบันให้มากแล้วเราพูดถึงพวกแบบความสัมพันธ์แบบ
อือฮึ
subplot อะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
กลายเป็นหนังลึกขึ้นแล้วผมรู้สึกได้ว่าผมอะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนภาคแรก
อือฮึ
ภาคแรกผมจะมีปัญหากับพวกเกรดสีแล้วก็เรื่องของบทพูดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ภาคแรกผมรู้สึกว่าผมก็จะไม่ชอบประมาณนึงบางคำก็ดูเหมือนยัดไปอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเป็นภาคเนี้ยทุกอย่างกลมกล่อมหมดเลย
อืม
มันไม่มีความฝืนไม่มีความอะไรแบบเหมือนฉีกความแบบเป็นหนังไทยออกไปอะ
อือฮึ
โดยที่มันยังเป็นหนังไทยเราดูเรารู้ว่าคือหนังไทยแต่
อือฮึ
element ทุกอย่างที่เขาใช้อะแม่งไม่ใช่หนังไทยเลยเนี่ยที่ผมรู้สึกแล้วผมชอบเรื่องนี้มากมากจริง
อืม อือฮึใช่ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนแบบหลายๆฉากหลายๆตอนน่ะมันจะแบบเน้น medium
ๆฮะ
หรือไม่ก็ close เลย
ฮะ
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือกดดันแทนตัวละครแล้ว story ที่เขาเล่าอ่ะทุกอย่างมันอึดอัดมันมีมวลกดดันทั้งที่เขาไม่ได้มาบอกเราชัดเจนนะว่ามันกดดันหรืออัดแค่ไหนแต่การใช้ภาพการใช้อะไรพวกเนี้ยมันตอบแทนไปหมดแหละ
ฮะ
และเขาทำการบ้านดีมากใดๆก็ตามที่เป็นคำติชมหรือใดๆก็ตามจากภาคแรกรู้สึกว่าเขาทำการบ้านแล้วเอามาปรับปรุงในภาคเนี้ยจนกลายเป็นหนังไทยคุณภาพเรื่องหนึ่งเลยใช้คำนี้ได้เลย
ใช้ได้ขึ้นเป็น
หนัง
tier หนังไทยอ่ะ
หนังไทยที่มีคุณภาพเลย
ฮะ อันดับต้นๆของหนังไทยเป็น
เออ
tier นั้นเลยอ่ะ
ซึ่งนี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากตอนพอดูจนหนังจบปั๊บโหเฮ้ยเขาทำได้เว้ยเฮ้ยแล้วมันแบบคือเอาว่ากันตรงๆอ่ะ4Kings
ฮะ
มันก็คือหนัง mass น่ะอ่ะมันคือหนัง
ฮะ
mass เรื่องหนึ่งอ่ะแต่ mass ก็คุณภาพได้นี่หว่า
ฮะ ใช่
โดยที่ไม่ต้องมีข้ออ้างว่าเอ้ยก็ทำมาเพื่อความบันเทิงอ่ะหรืออะไรเงี้ยจะไปอะไรนักหนามันตบพวกนี้ทิ้งไปเลย
ฮะ ใช่
คุณสามารถเอาความ mass มาผสมกับคุณภาพได้
ใช่แล้วปะ
ถ้าคุณจะทำอ่ะ
ใช่แล้วประเด็นที่เขาเล่าอ่ะมันก็เป็นประเด็นที่จับต้องได้
อือฮึ
ถึงแม้ว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยเป็นเด็กช่าง
อือฮึ
เราก็รู้เราก็อินตามได้เรารู้ว่ามันมีบริบทอย่างเงี้ยในประเทศไทยแล้วเราเข้าใจเออเขาเก่งเนาะที่เอาเรื่องที่แบบเราจับต้องได้จริงๆปัญหาที่มันเป็นจริงๆมาใช้
อือฮึ อืม
ไม่ต้อง high concept อะไรเลย
อ่าฮะเรียบง่ายแต่ได้ผล
ใช่เรียบง่าย ใช่
แล้วตอนเปิดเรื่องอ่ะคือกี้นี้พูดถึงแบบตอนเปิดแล้วนี่ รู้สึกว่าเขาเปิดเรื่องได้ผลนะรู้สึกเป็นการเปิดเรื่องได้ผล
ฮะ
เปิดมาเราเข้าใจเลยพวกเนี้ยนิสัยยังไงเปิดมาเราเข้าใจเลยว่า story ของหนังอ่ะจะไปทางไหนและสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นก่อนชื่อเรื่องขึ้นน่ะมันเป็นการดึงคนดูให้อยู่หมัดตั้งแต่ hook นั้นเลยแล้วมันสามารถสะกดมันทำแล้ว
ใช่ ใช่
work อ่ะแล้วสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นน่ะอยากพูดแต่ว่าไม่อยาก spoil
ใช่ใช่มันจะติด spoil
พอซีนนั้นน่ะมันแข็งแรงซะจนที่เหลือในหนังอ่ะเราจะตั้งใจดูและเราจะรู้สึกไม่
ไม่ไว้ใจแล้วอะ
ใช่มันสามารถดัดความแบบความกังวลความเขาใช้คำว่าอะไรนะแบบเราจะรู้สึกไม่สบายใจอ่ะเรารู้สึกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ comfort เราอึดอัดมากเพราะว่าด้วยความที่ภาคแรกเรารู้แล้วตัวละครบางตัวที่โผล่มานิสัยอย่างนี้อ่ะอย่างญาติอะไรอย่างเงี้ยโผล่มาเรารู้แล้วเขานิสัยอย่างนี้แต่เราไม่เคยรู้ลึกไปกว่านั้นว่ามันสุดได้แค่ไหนหรือทำอะไรได้บ้างและด้วยสแวักของนิสัยเขาสามารถแบบพลิกได้ตลอดเวลา
awkward อะไรเงี้ย ฮะ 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 ฮะ
แค่นี้ก็มันก็สร้างความแบบไม่น่าเชื่อไม่
กระอักกระอ่วน
น่าไว้ใจในตัวละครตัวนี้ได้และใช่แล้วทุกตัวละครอันนี้แบบเป็นสิ่งที่จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ภาคแรกแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่
นักแสดงคุณจะรู้ว่าที่เขาเอามาเนี่ยมันจะมีบางคนที่เขาเป็นนักร้องศิลปินเอามาเล่นในหนังเรื่องนี้สิ่งที่กังวลภาค2เนี่ย
ฮะ
หลายคนเลยเขาคือเป็นนักร้องพี่แหลมอะ
ฮะ อ่า
พี่แหลมอะแกนักร้องอยู่แล้วแน่ๆ
ฮะ
แล้วในภาคแรกแกโผล่มาแบบแอคเก๋าอย่างเดียวแล้วพอรู้ว่าเขาเป็นตัวหลักภาคเนี่ยเฮ้ยคุณแน่ใจเหรอเอาอยู่เหรอนี่แหละที่สิ่งที่ต้องชมแล้วรู้สึกว่าเขาแบบต้องมีการ
อ่าอ่า
brief หรือเวิร์กช็อปการแสดงอะไรกันหนักมากเพราะว่าแทบทุกคนเลยทุกคนแหละใช้คำว่าทุกคนดีกว่าเล่นดีกันหมดเลย
ฮะ ใช่
นี่แหละแบบเป็นการให้ความสำคัญเราสัมผัสได้เลยแบบมันสำคัญนะเพราะถ้าเกิดแสดงแล้วหลุดหรือไม่น่าเชื่อถือนิดเพียงนิดเดียวอ่ะมันพังเลยนะต่อความรู้สึกที่เราดูแล้วยิ่งซีนอันเนี้ยชอบเป็นการส่วนตัวเลยที่พี่แหลมกับทรายเจริญปุระ
ฮะ โอ้ผมก็ชอบ
ใส่อารมณ์กัน
อ่า
ตอนนั้นน่ะกลัวแทนเลยโอ้พี่แหลมทรายเจริญปุระนะเฟ้ย
อ่า
คุณใส่อารมณ์กันน่ะเอาอยู่ปะเนี้ยกูกังวลแทนเลยซึ่งก็เฮ้ยโอเคโอเคโอเคได้กังวลด้วยซ้ำตอนที่ร้องไห้กลัวจะแบบมันจะมีนักแสดงหลายคนที่เขาไม่เคยแสดงมาอย่างเชี่ยวอ่ะแล้วเวลาร้องไห้อ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบร้องแล้วแบบคุมคำพูดไม่อยู่นึกภาพออกไหมเวลาร้องไห้แล้วจะพูดแบบ
ฮะ อ่า
มันจะ
ฮะ
กลัวจะเป็น
ฮะ
เหมือนจะเป็นแต่สักพักนิ่งแล้วการถ่ายทำช่วยกลายเป็นซีนจำซีนหนึ่งเลยซีนนั้นอะที่ทะเลาะกันแล้วแบบ
ใช่
จนระเบิดอารมณ์ใส่กัน
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยคือฉากที่ทะเลาะกันทุกฉากแม่งดีหมดเลยนะ
อือฮึ
โดยเฉพาะดีเจอราร์ดที่ยืนทะเลาะกับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แม่งแบบ <laughs> นึกออกว่าแบบพูดไม่ออกจริงอะแบบเฮียแม่งเฮ้ยกูทีมใครดีวะเนี่ยอะไรเงี้ยสูสีกันมากสู้กันแบบเอากันไม่ลงจริงอะแต่ละคน
อืมอืม อืม แล้วก็เป็นตัวละครตัวนั้นได้ ได้อย่างดีเราเชื่
ฮะ ฮะ
อว่าเขาคือตัวนั้นเราไม่รู้สึกว่าเขาคือเขาอะที่มาเล่นเป็นตัวนี้เรารู้สึกว่านั่นอะคือตัวละครตัวนั้นมันยากนะในการที่จะทำให้ได้ขนาดเนี้ยซึ่งในหมายถึงในหนังไทยนะน้อยเรื่องถ้าอารมณ์เหมือนแบบตอนที่ได้ไปดูธี่หยดแล้วตอนแรกก็กังวลณเดชน์อะทรงๆเดียวกันเลยโอ้ณเดชน์เขารู้ว่าเขาแสดงเก่งแหละแต่ยังไงเนาะแต่พอปั๊บเฮ้ยเขาเป็นตัวละครตัวนั้นแล้วเอาอยู่แล้วแบบดึงทุกคนขึ้นมาเรื่องนี้ก็เช่นกันทุกคนอะเอาอยู่
ฮะ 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 ฮะ
ใน part ของตัวเองแล้วเป็นตัวละครตัวนั้นได้อย่างเนียนเลยโดยที่ไม่รู้สึกแบบเอ้าเขาก็คือคนเนี้ยเอ้าก็คือคนเนี้ยไม่รู้สึกเลย
ฮะ
ยากและทำได้และต้องชมเลยเจ๋งมากแล้วใน 4Kings 2เนี่ยแบบนี่จะชอบอย่างหนึ่งในภาคแรกเขาจะชอบมีการขยี้อย่างที่บอกหรือว่ามีบางฉากที่ยาวหรืออะไรเกินไปมีการแบบไม่รู้ด้วยอะไรก็ตามนะแต่ในภาค2เนี่ยที่ชอบมากอย่างหนึ่งคืออะไรที่คนดูรู้อยู่แล้วอ่ะเขาไม่ไปเสียเวลากับมันหรือใน
ฮะ
part นั้นอ่ะไม่ได้มีการเล่ามาก่อนหน้านั้นหรอกแต่ยกตัวอย่างก็ได้มันจะมีตัวละครที่มีปัญหาครอบครัวเราจะเห็นบ่อยในหนังเรื่องอื่นๆหรือในอะไรก็ตามอ่ะปัญหาครอบครัวมันจะประมาณนี้แหละเขาไม่ไปเสียเวลาเล่าเลยเพราะว่ายังไงคนดูรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นปัญหาครอบครัวอย่างเช่นพ่อแม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีให้เห็นจนเกิด
ฮะ ฮะ ฮะ
เขาเลือกที่จะไม่เลยแต่กลับใช้วิธีการเจาะอารมณ์ของตัวละครนั้นแทนเพราะว่าเราเห็นว่าอ๋อบ้านนี้เป็นอย่างเงี้ยเน้นอารมณ์ไปเลยโชว์การแสดงเพราะว่าเวลาพ่อแม่ทะเลาะกันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเรื่องอื่นๆหนังเรื่องอื่นๆหรือว่า story อื่นๆที่เราเคยได้ยินมาเพราะฉะนั้นเขาใช้วิธีนี้แทนแล้วเรารู้สึกว่า work เพราะว่าหนังเนี่ยมันมี story ที่เขาอยากจะเล่าอยู่แล้วไม่มัวเสียเวลากันต้องมาขยี้เพิ่มใน way อื่นซึ่งชอบมาก
ถ้าคุณ get แล้วคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อเลย
ใช่ โฟกัสใน way ที่หนังเลือกที่จะไปดีกว่าชอบแล้วมันไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้ไงมันมีหลายส่วนที่อ๋อถ้าเป็น way เนี่ยคนรู้อยู่แล้วอ๋อปมของญาติเด็กบ้านอ่ะรู้แล้วปมมีวันนี้ให้รู้แล้วไปต่อ
อันนี้ผมถามหน่อยพี่รู้สึกว่าภาคเนี้ยตัดต่อหรืออะไรก็ตามอะทำได้กระชับเลยไหมผมรู้สึกว่ามันโคตรกระชับเลย
ใช้คำว่าพอดี
ฮะ
พอดีพอดีอย่างที่ควรจะเป็น
ฮะ
กับหนังวิธีที่หนังเขาเล่ามาด้วยกับ
ฮะ
story ที่เขามีทุกอย่างจังหวะเนี่ยพอดีมากภาคเนี้ยจังหวะพอดีมากไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้ด้วยเป็นหนังไทยที่จังหวะดีมากใช้คำนี้เลยแบบรู้ว่าประมาณนี้พอขยี้ประมาณนี้พอ
ฮะ ใช่ ใช่ ฮะ
ตรงนี้ถ้ามากกว่านี้จะดูเป็นละครหรือจะดูออกทะเล
จะดูน่ารำคาญ
ใช่เขารู้ว่าอ่ะได้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะฉันเปลี่ยนเลย
แต่ถ้าน้อยกว่านี้มันก็ไม่สุด
หยุด ใช่
ก็เลยเอาให้พอดีให้มันกระชับพอดี
มันจะมีบ้างใน way แบบซีนแบบซีนผ่อนคลายซีนขำอาจจะมีแบบยาวยาวหน่อยอ่ะเราก็เฮ้ยทำไมเขาให้เวลายาวจังอ๋อเพื่อจะตบจบแบบนี้โอเคโอเคได้ได้โอเคเข้าใจไปไปต่อแล้วซึ่งแบบยุคนั้นทันมันจะมีมุกอันนี้
อ่า ฮะ อ่า ฮะ
spoil เลยได้ไหมเนี่ยมุกปากกาลอตติ้งอ่ะ
ต้องแหละต้องแหละเพราะว่าคนเกิดยุคนั้นแม่งต้องแบบเห็นและ
เออ ใช่
get
ใช่ใช่มุกยุคนั้นปากกาลอตติ้งนี่โดนไถกันบ่อยมากแล้วซีนนั้นขยี้นานมากทำไมวะอ๋อปากกาลอตติ้งเราก็ลืมไปจาก mindset หัวแล้วว่าเออว่ะครั้งหนึ่งมันเคยมีการไถปากกาลอตติ้งกันแล้วก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยโดนไถสมัยเรียน
ฮะ
แล้วแบบเราเคยโดนเว้ย
ฮะ
มันก็มีอันนี้ก็เล่าซะยาวเลยแต่มันก็จะมี moment ที่บางอย่างเนี่ยมันก็ขยี้แต่ว่าเป็นการขยี้เพื่อผ่อนคลายหรือว่าเพื่อเบรกอารมณ์
ฮะ
ของหนังไม่ให้มันแบบกดดันหรือมันให้มันแบบดู dark เกินไป
ฮะ
ในหลายๆซีนและซีนที่เขาอยากจะเล่าเรื่องอ่ะแล้วขยี้อ่ะพอมันเริ่มจะเยอะเขาจะแตะเบรกแล้วตัวละครน่ะทุกตัวมีโอกาสที่จะล้นจน over acting แต่ไม่เป็นเลยนี่แหละเราเลยบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยพอดีจังหวะทุกอย่างพอดีถ้าลองแบบพูดถึงอย่างที่ว่าถ้าเกิดจังหวะมันไม่พอดีอ่ะการ
ฮะ
over acting ที่จะเกิดขึ้นการดูยัดบางอย่างให้คนดูอ่ะมันมาแน่ๆอันนี้รู้สึกได้
พี่ว่าหนังเรื่องเนี้ยมีข้อเสียบ้างไหม
ถ้าเกิดจะให้มองใน 4Kings 2เนี่ยจะหาจุดที่แบบรู้สึกติดกับมันจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะมันก็มีสำหรับเราตอนดูมันมีเราจะมีปัญหาจริงๆก็มีปัญหากับมันตั้งแต่ภาคแรกนั่นแหละแต่ว่าเป็นปัญหาที่เข้าใจได้
ฮะ ฮะ
เป็นปัญหาที่เข้าใจได้คือแบบเวลาพอฉากตะลุมบอลกันใช้คำว่าตะลุมบอลนะเจอกล้องแล้วไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ อืมฮะ ฮะ
ชุลมุนเอาเลย โบ๊ะปั๊บโป๊ะปั๊บโป๊ะปั๊บโป๊ะปั๊บ What the fuck เกิดอะไรขึ้นไม่รู้รู้แต่ว่าบวกกันชุลมุนโอเคโอเคชุลมุนปุ๊บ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 ปึ๊บตัดออกมาเรียบร้อยละสถานการณ์นั้นแต่ทำไมถึงบอกว่าเข้าใจได้เพราะเขาไม่ได้ต้องการจะชูความรุนแรงเป็นหลักเพราะฉะนั้นการต่อยตีกันอ่ะไม่ใช่เรื่องเท่
ฮะ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำแอคชั่นด้วยซ้ำ
อืม
หมายถึงว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังแอคชั่นเว้ย
ใช่ใช่พอมานั่งพอจบเรื่องปั๊บแล้วการที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้เรื่องเท่เพราะฉะนั้นจะมาแบบไอ้เว้ยอย่างเงี้ยแบบมันก็ไม่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนี่เลยทุกการกระทำอ่ะมันเลยชุลมุน
ฮะ ฮะ
แบบนั้นแหละดีแล้วไม่ได้ว่ามีใครเก่งกว่าใครดูไม่รู้เรื่องเพราะทุกการไม่รู้เรื่องนั้นอ่ะมันก็เหมือนตีกันไปทำไมวะอันนี้มองเองนะอันนี้มองเองนะ
ฮะ ส่วนผมว่าชอบด้วยซ้ำ
อือฮึ
ที่ไอ้ความไม่รู้เรื่องอะ
อืม
แบบ เออก็มันไม่รู้เรื่องอะทีเนี้ยอย่างภาคแรกที่มันมีแอคชั่นอะเนาะ
อืม
โดยปกติอะผมไม่รู้หรอกว่าไม่เคยเห็นการที่แบบคนเอามีดไล่ฟันกันแต่บางฉากที่การฟันกันมันเหมือนไปออกรบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่าฮะ
ภาคเนี้ยก็เลยรู้สึกได้ว่าเขาพยายามเลี่ยงไม่ให้มีปัญหาเนี้ยให้มากที่สุดผมเลยชอบว่าไหนๆหนังพวกเนี้ยอย่างภาคแรกก็เป็น coming of age ภาคนี้ก็เป็น slice of life อย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีแอคชั่นมากผมรู้สึกได้ว่าเขาพยายามเลี่ยงให้แอคชั่นน้อยที่สุดเท่าที่จะเลี่ยงได้แต่ยังเห็นความรุนแรงอยู่ว่ามันก็เลี่ยงแอคชั่นไม่ได้เว้ยคนมันตีกันนะ
อืม อืม
ทีนี้สรุปเลยไหมว่าพี่อยู่ในเกณฑ์ไหนหมายถึงว่าตัวหนังความรู้สึก
4Kings 2เป็นหนังไทยที่บอกได้เลยกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันคือหนังไทย
คุณภาพ
คุณภาพเรื่องหนึ่งเลยเป็นหนังไทยที่ดี
ฮะ
เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ด้วยแบบเรารู้แหละว่ามันจะประมาณไหนแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบถึงเบอร์เนี้ย
ใช่
ในคุณภาพของหนังจะเบอร์นี้ได้เลยอ่ะซึ่งแบบถ้าเกิดเวลานึกถึงหนังไทยที่ดี
ฮะ
จะไม่ใช่หนังแนวเนี้ย
ใช่
จะไม่มีอะไรแบบเนี้ยอยู่ใน list เลยอ่ะซึ่งเรื่องเนี้ยกลายเป็นหนังที่ทำได้แล้ว
หลังจากเนี้ย
หลังจากนี้เวลาเฮ้ยหนังไทยเรื่องไหนดีหนังเรื่องไหนคุณภาพมีเรื่องนี้อยู่ในนั้นแหละ
หลังจากเนี้ย โอ้4 Kings 2อ่ะ ใช่
แล้วกลายเป็นเรื่องเดียวด้วยที่โผล่ไปเพราะถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นจะเป็นดราม่าเป็นอะไรก็ว่าไปอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเนี่ยคือหนังดี
อ่า ฮะ ฮะ
เรื่องนี้โผล่มาแล้ว
ฮะ
มีแล้วแล้วเช่นกันนี่ก็แบบได้พิมพ์รีวิวไปบ้างแล้วในเพจตัวเองแล้ว
ฮะ ฮะ
ก็ตอนที่ให้ก็คือให้คะแนนเป็น A ลบ
อ่า
แค่ว่ามีลบนิดหน่อยมันก็จะมีบางจุดแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่พอมานั่งคิดสารตะแล้วหนังมัน smooth จริงๆอ่ะ
ฮะ
แล้วมันดี
ฮะ
ถ้ามันดีแล้วนั่งพยายามนั่งหาข้อด้อยเพื่อ
เราบันเทิงกับมันน่ะ
ใช่มันบันเทิงแล้วมันได้อะไรกลับบ้านด้วยแล้วไม่ยัดเยียดด้วยแล้วมันเป็นหนังน้อยเรื่องโดยหนังที่แบบมีความหมิ่นเหม่หรืออะไรในสังคมที่เขาชอบพูดกันน่ะ
ฮะ
ชอบมีเขียนเปิดหัวหรือจบเพื่อสรุปแล้วเรารู้สึกแฮ่
อ่า ฮะ
สอนยัด
อ่า
ภาคนี้พอภาพสุดท้ายจบปั๊บตัวหนังสือแบบนี้ขึ้นซึ่งมีกลายเป็นพอดีพอดีแล้วสวยมันดูไม่ยัดมันดูเป็นก้อนเดียวกับเนื้อเรื่อง A ลบฮะ
เอลบ
ใช่
ผมอะให้เกรดไว้เป็น
อือฮึ
ผมอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าชอบมากแล้วกันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าถ้าใครมาถามว่าไม่มีหนังดูเลยวะดูเรื่องอะไรดี
อือฮึ
จะเป็นหนังหนึ่งในหนังที่ผมจะป้ายยาเขาอะ
อือฮึ
แบบเฮ้ยมึงดู4 Kings ดิอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าไม่ได้อยากได้หนังที่เข้าใจยากๆแต่หนังมันลึก
อือฮึ อืม อืม
ลึกแต่เข้าใจง่าย
อ่ะฮะ
แล้วสนุกแล้ว
อืม
มีแม่งทุกอย่างอะ4 Kings คือหนึ่งในหนังที่จะป้ายยาต้องดู
ใช่มันเป็นได้ทั้งความบันเทิง
ใช่
และก็เป็นได้ทั้งหนังคุณภาพ
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะหาเฮ้ยอยากดูหนังคุณภาพอะแต่ได้ความบันเทิงด้วยก็คือเรื่องนี้เลย
ใช่
ถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยมันจำเป็นต้องดูภาคแรกมาก่อนไหมจะรู้เรื่องหรือเปล่าไม่เป็นไร
ไม่เออไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรสามารถดูภาคนี้ได้เลย
ใช่
แล้วพอคุณดูภาคเนี่ยคุณอาจจะอยากกลับไปดูภาคแรกก็ได้
ฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ดูภาคแรกมาก่อนแล้วจะไม่รู้เรื่องไม่สามารถดูได้เลยใครที่แบบยังไม่ได้ดูภาคแรกอยากไปดูไปดูครับไปดู
ฮะ ใช่ ใช่แล้ว
ผมแนะนำไปดู
เรื่องนี้ก็คือไม่ใช่ว่าหนึ่งเรื่องที่ควรดูฮะแต่เป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องดู
ต้องดูใช่กลายเป็นหนังไทยหนึ่งเรื่องที่ต้องดูถ้ามีโอกาสอยากให้ดู
ใช่ แล้วหนังเรื่องเนี้ยมันมีพลังมาก
อือฮึ
ถึงแม้จะเป็นพลังนุ่มนิ่มซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณมากครับที่เชิญผมมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ก็วันนี้ครับต้องขอขอบคุณทาง NeramitnungFilm นะครับแล้วก็ทางฉายแสงแอดเวนเจอร์ที่อัญเชิญเราไปดูรอบสื่อในครั้งนี้ก็แบบขอบคุณมาก
ครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากด้วย
ใช่จริงเขาก็เชิญเราไปดูหลายเรื่องแล้วแหละ
ครับ
อาจจะมีแบบติดงานบ้างหรือว่าไม่ติดงานก็ได้ไปดูไปก็เชิญเรามาหลายครั้งแล้วก็ขอบคุณในทุกๆครั้งเลยที่
ครับ ที่ไม่ลืมกันอ่ะ
ใช่ที่ให้เราไปดูแล้วก็แน่นอนเราก็จะดูจบก็จะมาทำรีวิวทำอะไรกันอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็ที่ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสถานที่สวยๆนะครับที่ให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้ก็คือ
ครับ ฟาเวโคราชครับผม
ก็ ก็ถ้าเกิดใครครับสนใจอยากจะหาที่นั่งชิลยามค่ำคืนนะครับในตัวโคราชก็นี่เป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจเลย
ใช่ครับใช่ใช่
แนะนำให้มาอุดหนุนกัน
ครับ
มาอุดหนุนกันได้
สำหรับวันนี้ก็
อืม
ต้องจากกันไปเพียงเท่านี้ครับ
อืม
ก็ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวจบนี้ว่าจะไป ดูคอนเสิร์ต Modern Dog อืม
<laughs> ย้อนเวลาไปอ่ะพี่
ใช่ดูคอนเสิร์ต Modern Dog
พี่อยู่โรงเรียนไหน
อืม
พี่อยู่โรงเรียนไหน
โอ้ยอยู่โรงเรียนไหนอยู่เฮ้ยผมเป็นไอ้สายจ๋องผมพกปากกาลอตติ้ง
<laughs> จ๋องเว้ย <laughs>
<laughs>